สวัสดีค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้บทที่ 5 ตัวอย่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดหมี่ตำบลเหล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาโลโก้ผลิตภัณฑ์ โดยโลโก้ผลิตภัณฑ์ผ้าทอมัดหมี่ กลุ่มผ้าทอมัดหมี่แม่อ้อย จะมีโลโก้เป็นลายกลองเสงค่ะ ผลิตภัณฑ์จะมีผ้าซิ่นลวดลายต่างๆ ทั้งลวดลายกองเสง ลายขอ เสื้อทอมือเป็นลวดลายกองเสง ผู้พัฒนานะคะได้พัฒนาโลโก้นะคะ พัฒนา QR code เพื่อที่จะใช้ในการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ได้อย่างสะดวกค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมเมื่อสแกนโลโก้นะคะ จะเห็นรูปภาพผลิตภัณฑ์และราคานะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามสะดวกได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์สินค้าลายต่างๆนะคะ เสื้อมีหลายแบบนะคะ ตำบลเหล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมีเสื่อโกกด้วยนะคะ มีผ้าทอมือด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งออกแบบได้สวยงามนะคะ มีโลโก้นะคะ มีกลุ่ม มีเบอร์โทรนะคะ พัฒนาโดยทีมน้องๆ U2T ตำบลเหล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี้จะเป็นเสื้อผ้าซิ่นนะคะ ลายขอ นี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งแต่ว่าเป็นคนละสีกันนะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นลายที่ได้ออกแบบไว้นะคะนำมาสู่ในการผลิตจริงจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าทอมือนะคะ ลายดอกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้านะคะ ผ้าสบายนะคะ ลายขิดนะคะ ผ้าทอมือนะคะ จะเป็นลวดลายต่างๆนะคะ ของผ้าซิ่นนะคะ มีลายกองเสงที่เป็นเอกลักษณ์ลายขอนะคะ สีสันสวยงามนะคะ นี้จะเป็นผ้าห่มนะคะ ใช้สำหรับเบี่ยงก็ได้นะคะ เป็นผ้าเบี่ยงหรือว่าใช้พันคอก็ได้นะคะ เป็นลายขิดนะคะ เป็นลายพื้นถิ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นผ้าทอมือทั้งตัวเสื้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวผ้าทอมือจะมีลักษณะที่หาซื้อได้ยากนะคะ มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์นะคะ อันนี้จะเป็นลายขอนะคะ มีลักษณะเป็นตีนซิ่นสีแดงนะคะ ตัวซิ่นสีดำนะคะ อันนี้จะเป็นลายกองเสงค่ะ มีลวดลายลักษณะสวยงามนะคะ นี่จะเป็นลายขันหมากเบงกลองร่องคำนะคะ ของอำเภอร่องคำนะคะ ตัวนี้ก็คือ เมื่อเวลาที่เรามัดนะคะ มัดทำเป็นลวดลายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาทอนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายขันหมากเบงนะคะ ที่ทอออกมานะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ก็จะมีลักษณะสวยงามนะคะ ผืนใหญ่นะคะ มีลักษณะเป็นขันหมากเบงผืนใหญ่สีม่วงสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็นพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ไปเป็นกระเป๋าเล็กๆนะคะ ผสมผสานระหว่าง ผ้ามัดหมี่นะคะ ผ้ามัดหมี่แล้วก็เสื่อกกนะคะ ได้ออกมาเป็น สินค้า ชิ้นใหม่นะคะ ของตำบลเหล่าอ้อยอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็จะเป็นลายขอสีต่างๆนะคะ สีสันสดใสสวยงามค่ะ ผู้เข้ารับการอบรมก็ได้เห็นนะคะ ในการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับผ้าไหมมัดหมี่ว่าสามารถพัฒนาได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ในหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ผู้สอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ การออกแบบลวดลายผ้ามัดหมี่ การออกแบบผ้ามัดหมี่ให้เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์พื้นถิ่นนะคะ สามารถที่จะย้อมผ้ามัดหมี่ให้สีติดทนนาน เวลาออกแบบผ้าสามารถที่จะมีลวดลายได้ตรงตามท้องตลาด ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของท้องถิ่นเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ